นั่นเจ๊น่ะไปตัดจนทางกอมันตายอ่อนไปตัด
เหรอ
แล้วเวลาแบกเขาให้แบกข้างในมาหัวหรือหาง หัวไม่
เอาโคนมันมา
เออหนูเอาปลายมาดิอาเดินนำหลิวเลยไอ้ของข้างหลังโวยวายหนูใหญ่เลยดิ
ก็โวยวายก็ไม่ภาษา
หนู อ๋อหรือ
เออ
เออ แล้วก็ว่า
เอาปะโคนมันมาสิ
ไอ้เจนี่แหละโวยวายว่ะไอ้กันพระราเอาหัวไปแล้วก็ไม่ยอมบอกหนูก็นำเร็วเร็วเร็ว
ไอ้พงก็ตามดิเนาะ
ผมก็ก็ตามไอ้เจนี่ก็โวยวายหันไปหันไปแม่แล้วไปต้มเต็มต้มเต็มอยู่แถวนั้นเดี๋ยวนะทำอะไรเงอะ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 
ไปแถวนั้นแล้วขออะไรเปลี่ยนเลยนะ
ไอ้นี่ก็แบบจอพาวทำเป็นน่ะดู
ทำมันอะกูน่ะเป็นถือมีดคนละเล่มเล่มนะไม่พายลำเดียวแล้วไปทุกคนแล้ว
โอ๊ย
แต่ไปถึงกอแล้วฝันไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้แล้วคนเชี่ยเชี่ยโอ๊ยแต่ละคน
อีแม่ง อีแม่งก็
เออพงแล้วก็เจทิพย์
อืม
เจทิพย์แข็งแรง
ฟันไร้คนไม่พายลำเนี่ยฟันไร้คน
หัวหัวพี่ หนูหนูไปก้อนเลยหนูเปิดก้อนเลยเพี้ยเพี้ยเบาๆอืม
แล้วไม่มันแก่มากมันก็ไม่มี
อันนี้ก็ไม่เน้นความรุนแรง โอ้ยอ่ะแล้วก็ว่าหนูว่ามันจะได้กินไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เลย เป็นค่าดอก
ทุกคน วันนี้คุณย่าพาชิว เราอยู่กันที่ระยองนะคะ
เอาเรือไม่พายลำแล้วมันตูมกันหมด
วันนี้จะพาทุกคนมา ชมวิธีการเผาข้าวหลามแบบ
ไอ้ใครก็ไหลเอา
โบราณแบบบ้านๆเลยนะคะ อันนี้เป็นป้า ป้าของคุณย่าเองนะคะ
นี่ไอ้พงมัน
นี่เป็นโรงเผาข้าวหลามเลย คุณป้าทำขนมขาย ป้าแท้ๆเลยนะคะ
มันรู้ละอ่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิธีการเผาข้าวหลามกันทุกคน อันนี้จะเป็นรางนะคะ รางที่เราจะใช้ เผาข้าวหลาม เขาก็จะขุดดิน ขึ้นมา
ถึงจะมาหาผูกกับน้ำเลยหาทำไม่ไหวแล้วพี่เอา
ขุด อันนี้จะเป็นทรายนะคะ เขาก็จะทำเป็นร่อง
เอามา
ตรงนี้จะเป็นฟืนนะคะ สองข้างนี้ แล้วก็จะวางฟืนเป็นแนว
มีแต่หางมาบอกคุณย่านะ
บอกยายคือหาแม่พี่เอามาไว้ป่ะ
อ่ะไปเราไปเอาอย่างใหญ่
ไปไปไป ไปไง
ไปเราไปช่วยพี่ก็ห้ามกัน
นี่เลยค่ะ ข้าวหลามของเรา ตอนนี้ ป้าเริ่มหยอดแล้วนะคะ เราจะวางเป็นราง นี่ค่ะ ปักไปในแนวที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็ นี่เลย อันนี้เราใส่ข้าวเหนียวไปแล้วนะคะ ในนี้ แล้วเราก็มาหยอด น้ำกะทิของเรา หยอดน้ำกะทิลงไป อันนี้คือความแม่นยำของป้าเรานะคะ ป้าทำขนมมาฝ่ากว่ากี่ปี <laughs> ยายทำขนม ป้าทำขนมมากี่ปีแล้ว
ก็ทำตั้งอายุมันแค่ห้าสิบกว่า
ตอนนี้
ตอนนี้จะแปดสิบห้า
อาคิดโคนทุกคนคิดไปว่ามันกี่ป
แปดสิบห้า
ีบวกลบคูณหารไปเลย
ปัจจุบันนี้แปดสิบห้า
ห้าสิบถึงแปดสิบสามสิบสามสิบกว่าปี อาจจะเลิกก็เลิกได้ที่เด็กที่ทำอีกแล้วทำอีก
สามสิบ
แล้วก็ยากจะเลิกอะไรมันคนมันติดต่อให้เกินอ่ะเนาะ
คนนั้นยังไม่ได้เลยที่ก้อยชา
อืม
เออ
ไปซื้อน้ำมันนะค่ายน้ำมันมาหน้าหนันไฮเบอร์ดิ อยากกินเหลือเกินมาลูกน้องเคยซื้อไปฝาก
ข้าวหลามนี่ไม่ได้เผาบ่อยๆนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ลูกหลานอยากกิน ป้าก็เลยเผาให้นะคะ เพราะว่าโอ้โหวิธีการนี่มัน มันก็เยอะมาก นานๆ ช่วงหลังนี่นานๆก็จะ
จะได้เขา
เผากันสักทีหนึ่ง
ไม้ไม่มีใครได้เอาให้
เวลามีเทศกาลอะไรเนี่ยค่ะ
เออ ตัวตะคุยมันตะคุบมันเคยปวดไปแล้วมัน
อืม
<laughs> เราไม่สนนะ ยังไงก็ต้องหามัน ฉันเรื่องผมไม่เกิดเลยพออยู่ประมาณห้าปี เอาให้ผมมือในปีครับ มาเอาแต่บอกฉลามเนี่ยถูกแล้วมาหาไฟหัวตู้มีคนค้านเลยโทษ เอาทางมันมีขายไปเยอะถึงได้นี่ อะไรก็
นี่ทุกคน เราจะพาดู
จานเนี่ยไปบ้านเนี่ยไม่ดีแล้ว
ข้าวหลามของเรา
แทนแทนแทนแท
เดี๋ยววาง
โอ้โ
เดี๋ยว
น
ห
วางสลัดคนไม่เอาขุนไปไปบ้านไปเดี๋ยว
อันนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่คะเนี่ย <laughs> มันใหญ่มากทุกคน
ไม่เคยเจอของใหญ่นะคะช็อกกันสิคะ
นี่ค่ะมันใหญ่แบบ เดี๋ยวเราจะมาดูฝีมือ
อ่าอันนี้นะคะ
เผาของ ป้าเรานะคะว่า
ค่ะ
อุ้ยป้าเราจะมีดูดูดูเท่าหน้าเจ๊เจ๊
ใหญ่กว่าหน้าอีกค่ะ
เนี่ยเทียบเทียบ <laughs> โอ้โหนี่ค่ะข้าวเหนียวของเรา
นี่ค่ะนี่ค่ะ หน้าดิฉันได้หมองไปเลยค่ะเจอข้าวหลามอันนี้ค่ะ
ข้างในนี้มีอะไรมั่งคะ ข้างในมีอะไรมั่ง
เออมีถั่วค่ะถั่วดำ
เออมีถั่วข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาว
อันนี้ข้าวเหนียวขาวเยื่อไม้ไผ่ดีมากเลยนะคะทุกคน
แล้วก็ข้าวเหนียว อันนี้เป็นไม้ไผ่ป่านะทุกคนไม่ใช่ไม้ไผ่
ใช่ค่ะ
ไม้ไผ่
ใช่ค่ะ
ที่จะเผาข้าวหลามได้ดี แล้วก็มีเยื่อที่ดีต้องเป็นไม้ไผ่ป่านะทุกคน
อืม ใช่ค่ะทุกคน
ไม่ใช่ว่าไม้ไผ่จะจะเผาได้ทุกอย่างนะคะ
เดี๋ยวเวทีหลกไปน้อย
นี่จะเป็นข้าวหลาม
เวทีรกมาก
เวทีหลก
เออดูบ้องนี้นะคะทุก
น่า
โอ้โห
คน ของเขาใหญ่ดีจริงๆค่ะ
นี่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไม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 ่เป็นผู้ชำนาญจริงๆจะเผาไม่สุกนะคะจะขอบอกไว้ก่อน
ค่ะ เออ
ไม่สุกไม่สุก
ไม่สุกนะคะ
บอกได้เลย
บอกได้เลยค่ะ
ใหญ่ค่ะทุกคน
ว่าขนาดนี้ ถ้าฝีมือไม่ถึงปรมาจารย์นี่เป็นไปไม่ได้นะคะ ว่า ว่าจะ เผา ให้สุกให้ระบุทั่วทั้ง ทั้งกระบอกนะคะ เพราะ
ค่ะ
ใหญ่ไม่ธรรมดาทุกคน
นี่ค่ะแขนเล็กไปเลยค่ะทุกคน
โอ้โห ใหญ่มาก
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราใส่ไฟกันนะคะ
มาดูตอน
อ๋อเดี๋ยวจะพาดูอ๋อ
ไฟ
เวลาเราวางไปแล้วเขาจะใช้ นี่นะคะว่าใช้ไม้
เรื่องก็ไม่ติด
อ๋อ เป็นกระเบื้องนะ เราก็จะปิดฝา
เดี๋ยวนี้การหากินยากแล้วนะของโบราณโบราณเลย
เพื่อกัน กัน เอ่อ ผงไฟกัน
ที่จะมาแม่เอาของคนตัวของบนเรา
อะไรสิ่งอะไรลงไปข้างล่างในกระบอกไม้ไผ่ของเรานะคะ เริ่มแล้วนะคะ เอ่อ พี่ใหญ่ของเราเริ่มแล้วนะครับ โอ้ พี่ใหญ่เราเริ่มนะครับ ตอนนี้พี่จิ๋ว พี่จิ๋วลงไปแล้วนะคะ พี่จิ๋ว
เดี๋ยวมันเจอของยายที่อ่ะ
อันนี้พี่จิ๋ว พี่จิ๋วของเราแล้ว
อันนี้ของยายเลยเนาะ
อันนี้เริ่มแล้วนะพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ของเราเริ่มแล้วนะคะ
เราคิดเงินคิดแต่ทุกปีอ่ะพอลำติดเรา
ป้าเราเริ่มบรรเลงแล้วนะคะบรรเลงพี่ใหญ่ลง
แต่ แต่กูจะปีมาเราช่วยไปไม่ถามใครเลยว่ะ
ลงร่องแล้วนะคะ
ไปดีกว่าหลังยายเดี๋ยวไม่ได้ของยายก็เลยกันนี่อ่ะกระดับเล็กออกไปก่อน
โอ้ย สุดมันสุดยอด ทุกคน
เรื่องเลย
ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวขาว
ทำไมไม่ช้าละไม่ไปแหละ
โอ้โห ขอบอก
ไม่เอาถึงแล้ว
มันสุดยอดจริงๆเลย
ไม่ใช่ข้าวเหนียวดำ เย็น
ตอนนี้ฝนตกนะคะแต่เราเผาข้าวหลามที่
อะไรเจ๊ค่ะไม่ทัน หาตัดสินแล้ว
ใต้หลังคา
ลม
เรามีหลังคาเป็นโรงเผาข้าวหลามโดยตรงเลยนะคะ
ใจเย็น อะไรแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรามาดูช่วง
แต่โยนหามก็จะแลมันจะหนี
เดี๋ยวจะพาดูช่วงที่เขาใส่ไฟนะคะ
จบแล้ว
ว่ามีวิธีการยังไงในการใส่ไฟให้ข้าวหลามของเราสุกระบุ
จบแล้วแต่รองเท้านี่แหละ
ทำไมไม่กว่า
ทั่วทั้งกระบอกนะคะ
เอาดินเนี่ยใช่ปะเอาเด็กใช่ปะ
โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ
เนี่ยเนี่ยก็
ทุกคน
เรา
มันหนาวอะ
จริงนะ
ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มชาปนกิจแล้วนะคะ
อุ้ยตายห้าไป
นี่
แต่พนักกิจไม่ได
<laughs> ชาปนกิจเห้รอ <laughs>
ทำพิธีเปิดเริ่ม
เราจะทำการติดไฟ
ชาปนกิจแล้วนะคะ
เออจุดไฟ
เออเราจะทำการติดไฟ
จุดแล้วจะคน
นี่เดี๋ยว
แล้ว
คนที่มีไฟแรงที่สุดก็จุด
นี่ไง
อันนี้เออ
นี่
นี่ไง
เอาหัวไปตั้งตรงนู้นเลย
โอ้โห
เราทำการติดไฟแล้ว
แล้วไปตั้งในหลวงใส่
ติดไฟแล้วค่ะเริ่มแล้วนะคะ
ใส่เลย
ข้าวหลามของเราทุกคนนี่
เออ
เราตัวนี้เลยนะ
เลย
สุดยอดสุดยอด รู้ไหม
ติดไฟแล้ว
กันมาต่างร้อนมาหน่อย
มันสำคัญอยู่ที่ที่ไฟนี่นะคะข้าวหลามของเรา
ใช่
ไฟสำคัญที่สุด
ถ้าไม่มีไฟเนี่ย
ระบบไฟสำคัญที่สุด จะเผาให้ นุ่มให้อร่อยให้สุกระบุ ก็อยู่ที่ไฟนะคะ
เจ๊ไปยุ่งอาเออ
ถ้าเกิดว่าคน
ไม่ได้ยุ่งเองโอเคโอเค
ไม่มีความชำนาญจริงๆ
เบียร์มาที่นู้นเบียร์ เราก็ยังเอา
ข้าวหลามจะไม่ได้
เบียร์ให้หมด
นี่นะคะ เราต้องอาศัยฟืน อาศัยไฟแล้วไม่ไม่ได้แบบ มีอะไรนะคะ แบบโบราณโบราณเลยนะคะ
โอ้ ย
วิธีวิธีแบบโบราณเราไม่ได้
เนี่ยหากินยากแล้วอ่ะ
ค่ะ ต้องคนแบบชำนาญจริงๆนะคะเนี่ย
ใช่จะพึ่งเขาแบบแล้วจะเอาเนี่ยเผาได้บอกเจ๊ยามาเจ๊งแค่โอ้
ถ้าเกิด ถ้าเกิด เผาข้าวหลามทีหนึ่งนี่เรา เราใช้เวลาเท่าไรคะประมาณ
สองชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมง
ประมาณสองชั่วโมงเศษ
two hour finish
อื ม สองชั่วโมงนะทุกคน
อืม
สองชั่วโมงเศษ
กว่าจะได้กิน
ค่ะจะได้กิน
ของอร่อย
นี่ก็บอกใหญ่นี่น่าจะไปถึงสาม
สองชั่วโมง
ๆ ใช่โอ้
อ่า
กระบอกใหญ่ ๆ นี่น่าจะตกถึงสามชั่วโมงนะคะ
เล็กสองใหญ่สามค่ะทุกคน
อืม ร่มบอกใหญ่มาก
ดูเวลาตอนนี้กี่โมงละจะเสร็จสักประมาณเท่าไหร่
อืม
ตอนนี้แปดป่าวะ
แปะเออ
แปดแปดนะพี่
น่าจะแปดอืมแปดโมง
อืมแปดโมง
เก้าโมง สิบโมงสิบเอ็ด
เออ
โมงอะ
พอดีเป๊ะเลยค่ะ
ประมาณประมาณนั้นเนี่ย
อืม
อืม
เออถึงไม่ได้มันเสียแต่ผมพอไปนะ เหมือนเลย
เดี๋ยวเลี้ยงไป
ถึงไม่ได้ถึงไม่ได้ขอ
ดีกบอก อาจจะเอาสามสิบกระบอกไม่เกินนะพี่กระบอก
เห็นการติดไฟอ้าวทำไมมันทำไงวูวาวูวางั้นวะ
เออบุว่าบุว่า
อืม
เราต้องดูคนที่จะกินข้าวหลามว่าบ้องเล็กบ้องใหญ่ต้องดูโรโรอะไรความน่ารักของแต่ละคน
อืม <chuckles>
<laughs> น่ารักมากก็กินบ้องใหญ่เฮ้ยหนูน่ารักมากอ่าหนูจะกินบ้องใหญ่
วันนี้เราจะ เผาข้าวหลาม ให้ป้า ป้าเราจะเผาข้าวหลามให้ลูก ๆ หลาน ๆ ได้ ได้ทานกันนะคะ รวมญาติ รวมญาติ เผารวมญาติ
เห็นก็บอกให้เราจะยังงง
ใช่
บรรยากาศเผาข้าวหลามของเราก็
ฝนพรำๆค่ะ
ฝนพรำ ๆ <laughs> ฝนพรำ
สุดยอดเลยอ่ะบรรยากาศดีใช้ได้ค่ะ
ๆ กับ
ฝนตก
อากาศร้อน ๆ ข้างใน โอ๊ย บรรยากาศมันช่าง ช่างดีอะไร ขนาดนี้
กินเลย
เนี่ย นี่เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ นี่โรงเผาข้าวหลามเลยนะคะ
ฝนตกก็ไม่ย่ำอ่ะ
ฝนตกก็ไม่กลัวนะคะ
เออ
เผาข้าวหลามเรา ท้องฟ้า ให้ท้องฟ้าจะเป็นน้ำขนาดไหนเราก็เผาได้ทุกคน
ฝนตกก็ไม่ย่ำ เราก็สู้ชีวิตสิชีวิตสู้กลับ
<chuckles> ฝนสู้ชีวิตเหรอ?
เอามาปีเผาตรงนั้นบนเนินน่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วที่นี่เลยทำร่มมา
เออดีอ่ะ
อืมเมื่อก่อน เมื่อก่อนไม่มีร่มนะทุกคน
นะ
ใช่เมื่อก่อนไม่มีร่มอ่ะ
อืม
จ้ะ
ร่มนี่หมื่นห้านั่นเนี่ย
อ
มื่นห้า
หืมื่นห้า
ม
จ้ะ
ไม่ต้องทำให้
งั้นเดี๋ยวเราจะไปเก็บเออคนละกระบอกห้าร้อยเอา
อืม
เอาค่าหลังคาขึ้น อ่าบอกยายห้าร้อยบอกเหล็กสองร้อยใครจะกินบ้างไหน
เออโอ้
เดี๋ยวอ่ะหันมากินกับบอกเหล็กกันหมดเราเหลือบอกยาย
ย แม่และคนครอบของวันนี้ยี่ห้อนี้ซื้อขาดหัวมาให้ไง
เอ
นี
ยี่ห้อ่
อ
<chuckles>
ต้องให้เออ
คือมาขายไอ้น่ะไม่ได้ซื้อให้เราบ้างนะ
จ้ะ
เออ แล้วก็แทงให้ชิ้น มันทุกแพงอะไรถึง
โอ้โฮไฟนะคะ
เราหายเราแต่โลกก็ไม่เหมือน
ไปลุกแล้วค่ะชีวิตเริ่มต้นแล้วนะคะ
คิดเอาตัวต่างอายุห้าสิบฟ้าน่ะแม้จนแปดสิบห้าเนี่ยคิดเอาตัว
พอพอพอหยุดพูดหยุดพูด
อืม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามา
เพราะเสียงแห้ง
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ เอ่อ ป้าเรานะคะ กับ เอ่อ ชีวิตการทำขนมเผาข้าวหลามมา
เฮ้ยไม่ได้แล้ว เดี๋ยวอาเสียงแห้ง
สวัสดี ป้าแนะนำตัวหน่อย ชื่ออะไรคะ
ชื่อป้าสำเนาค่ะ
โอ้
เสียงแห้งไม่หน่อย
ป้าสำเนาเป็นคนที่ไหนคะ
<laughs> เป็นคนพื้นบ้านนี่แหละค่ะ
คน เป็นคนระยอง
คนระยองพื้นบ้านเลยค่ะ
อืม ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบห้าค่ะ
แปดสิบห้า
โอ้
ตบมือรัวๆ <laughs> เผาข้าวหลามเก่งมากทุกคน เผาข้าวหลามอร่อย ทำขนมอร่อย
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ต้องป้าเรานี่เลยค่ะ ป้าสำเนาของเรานะคะทุกคน
อันนี้รับคืนอย่างเดียวเลยจ้ะแผนกคืน
อยู่ระยองอยู่อำเภอเมืองเนาะ
จ้ะอำเภอ
เดี๋ยว
อยู่อำเภอเมือง
เมืองจ้ะ
ตำบลทับมาด้วยสิคะ
อำเภอเมืองตำบลทับมา
ใช่ค่ะ
ตำบลทับมา
อือ
หมู่หก
ถ้าอยากกินต้องมาที่ทับมา
อยู่หมู่หก
จ้ะ
ใช่
เท่านั้นค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้ป้าเราก็ยังขายขนมอยู่นะคะ อยู่ อยู่หน้าบ้าน
ขายค่ะ
ขายผักขายขนม
ข้าวเหนียวแดงขนมกะละแม
เวลา ใช่ ข้าวเหนียวแดงกะละแม
ทำเองด้วย
จ้ะ
อยากให้ทุกคนผ่าน แวะผ่านไปผ่านมา ถ้าเกิด อยากชิมขนมอร่อยๆ แวะเข้ามานะคะ ถามใครก็รู้จักในนี้ เข้ามาหมู่หก รู้จักหมดเลยค่ะ
จ้ะ รู้จักจ้ะ
เออ ป้าสำเนาขนม แต่กับข้าวหลามนี่
รับเฉพาะกิจค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ช่วงนี้แบบตอนอายุเยอะนี่ไม่ได้ทำบ่อยๆนะคะ
มันไม่มีไม้ไง
<chuckles> ไม้ก็หายากทุกคน ไม่ได้หาง่ายๆ กว่าจะได้ทานกันนี่ก็ต้องรวบรวมพลังกันน่าดู <laughs> โอเคค่ะ
แบกลายมาบ้าง
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ ดูช่วงต่อๆไปของ
อายค่ะ
เอ่อ วิธีการเผาข้าวหลามของเรานะคะ
ยาวเลยจ้ะใหญ่มากเลยยังเพิ่งจะเหลือ
ตอนนี้ข้าวหลามเรา เริ่มเดือดแล้วนะคะ
อ๋อแปะทำเออ
กระแต
ยูทูบเบอร์
อืม
ตกไฟไปเลยยูทูบเบอร์เนี่ยเรื่องถึงแล้วมัน
อย่างนี้อ่ะสุกแล้วเนี่ยสุกแล้วเหลือ
นี่
เดี๋ยวจะลอง
แค่บอกยาย
กระบอกเล็กๆนี่สุกแล้วใช่ไหมคะ
สุกแล้ว
กระบอกเล็กนี่ของเรานี่เริ่มสุกแล้วนะทุกคน
เหลือแต่แกบอกยายหนูเขาไม่ยอม
น่ากินนะ
แต่ว่า
เจอสักกล่องนึงเลยเจ๊เอ้ยจุ๊บปากเนาะ
กระบอกใหญ่นี่เราคงต้องใช้เวลาอีกสักประมาณสัก น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวเอาหนาไปกินด้วยนะอ๋อ
นี่นะคะ วิธีไล่ไฟก็จะ
แต่ไปยูทูบเจ๊ละ
ตอนแรกๆอาจไฟอาจจะแรงนะคะ
เอาเรื่องจะงงเลย
ตอนนี้เริ่มเป็นถ่านก็จะใช้แค่ถ่านนะคะ คอยเขี่ยเข้าขยับเข้าไป
สเต็ปเยอะสเต็ปเยอะ เดี๋ยวเจ๊ขึ้นกับไปป่ะเนี่ยเจ๊ เออเจ๊ไปทำขลามใช่ไหม
นี่เลยค่ะ
เปิดตูดใช่ไหมเจ๊ วี ไอ พี
ข้าวหลามเราก็เริ่มแล้วนะคะเดี๋ยว
ไปได้ที่ไหนเดี๋ยวเขากันแหละ
สังเกตดูข้างในเริ่มเดือด
ไปทำงานทำงาน
เดี๋ยวปุ๊บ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 นู่นแห้งน้ำเริ่มแห้งแล้วทุกคน โอ้ย ไฟของเราก็ยัง กระบอกใหญ่ต้องใช้เวลานะทุก
เนี่ย
สมาชิกของเราเยอะนะคะ สมาชิกเผาข้าวหลามเราใช้แรงงานกว่าร้อยกว่าชีวิตนะคะ
นั้นหลวงบอกอายุร้อยฟ้าหรือสองร้อย
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะ
น้ำหนักเขาบอก
รอข้าวหลามเราสุกแล้วเดี๋ยวเราจะชิมกันนะคะ ว่าข้าวหลามเราจะอร่อยขนาดไหน
ลดแล้วค่ะ
ข้าวหลาม
ดูลด
ป้าสำเนาของเรา ป้าในตำนานเผาข้าวหลามนะคะ ของระยอง
เอ๊ะ
นานแล้วครับผม
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้จะจำไม่ได้
ข้าวหลามของเรา
รู้
ข้าวเหนียวดำ
ฝนหนักเลย
ข้าวเหนียวขาว
บอกเทวดาจะฝนตก
หน้าสวยไหม
โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ
ก่อนหน้าสวยไหม
นี่เลยผ่าออกมาแล้วนะคะทุกคน
น่ารักน่ารักแอปเบลอ่ะแอปเบล
เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน เดี๋ยวเราจะมีหนูทดลอง
โอ้หนูหรือหมู
อ่ะชิมเลยค่ะ
อ่าทุกคนคะเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ
เป็นไงคะ
รสชาติกลมกล่อมค่ะข้าวเหนียวก็เหนียวหนึบรสชาติ อร่อยค่ะเหมือนแบบว่า ข้าวไรซ์เบอร์รี่อะค่ะ
นี
มีคุณประโยชน์นะคะหวานอมเอ้ยไม่ใช่หวานนิดนึง
่ หวาน
เลยค่ะ
อ้าวอันนี้ข้าวเหนียวขาวนะเดี๋ยวให้พี่เขาชิมข้าวเหนียวขาว
ข้าวเหนียวขาวนะคะ ค่ะ เอ่อระดับความขาวเท่ากับคนไร้เลยค่ะ
ว่าจะอร่อยไหม
เอ่อตอนนี้หยิบหยิบออกมานะคะโอ้ยร้อนค่ะร้อนแบบ
นี่ดูดูข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขาวนะคะ
ออกมาจากเตาเลยค่ะ
ข้าวเหนียวขาวของเรานี่จะมี
ชิมให้ค่ะชิมชิม
อืมจะมีเอ่อข้าวเหนียวดำ
โอ้ละมุนลิ้นมากเลยค่ะ
เอ้ยจะมีจะมีถั่วดำนะคะ ทุกคนจะมีถั่วดำ
ข้าวเหนียวนิ่มค่ะ ลักษณะข้าวไรซ์เบอร์รี่
อันนี้จะเป็นจะเป็นเอ่อ
ไม่หวานโดดนะคะกลมกล่อมค่ะ
จะเป็นกระบอกไม้ไผ่ของของเออเขาเรียกกระบอก
เดี๋ยวให้คน นี่ค่ะดูกระบอกค่ะดูกระบอกค่ะ
ไม้ไผ่ป่านะคะ เยื่อ
ค่ะดูสิคะดูสิคะค่ะแล้วดูเยื่อนะคะนี่ค่ะดูค่ะ
เยื่อเขาจะดี เยื่อเขาจะไม่เหมือนเอ่อ ไม่เหมือนไม้ไผ่ทั่วไปนะคะ
ค่ะ
ทุกคน
หากินยากแล้วค่ะทุกคน
อืม
อืม เดี๋ยวจิ้มตรงนี้
อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะชิม
มัน หวาน มัน แล้วก็นิ่ม
นี่
รสชาติพอดีเลยค่ะ ค่ะ
ข้างหน้าเลยเนาะเดี๋ยวเราจะชิมข้างหน้าเลย
ลองดูนะคะ ค่ะ อืม อร่อย ทั้งหนึบทั้งนุ่ม
อือหือ
อืม นุ่มเลย
มัน ข้าวหลามต้องมันนะคะ ทุกคนมัน
ต้องมัน
หวานนิดหน่อย มัน
หวานมัน เค็มพอดี รสชาติพอดีเลย
อืม อร่อย สุกกำลังดีเลยค่ะ
ถูกปากเลย
นะลงอีกคนอีกคนสวยอีกคนอีก
อันนี้นะคะ คนกินของเรานะคะ คนชิมของเราเยอะมากเลย ก็ คลิปนี้ก็ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมวิถีบ้านๆ การเผาข้าวหลาม ก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ยูทูบไป